วันนี้มาชมการชิงแชมป์มวยไทยในรุ่นน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปอนด์ ระหว่างฝ่ายแดง เพชรศิลาโยธินมวยไทยยิมอายุ ยี่สิบสอง ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทยนะครับ กับคู่ต่อกรของฝ่ายแดงของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือกุสตาโวเฟอร์นันเดสอายุ สามสิบสอง ปีจากประเทศเม็กซิโกนะครับ วันนี้ไทยกับเม็กซิโกมาเจอกันนะครับ เพชรศิลานี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชกมา สิบเอ็ด ครั้งชนะ สาม แพ้ แปด ไม่มีเสมอนะครับ กุสตาโวเฟอร์นันเดสนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรชกมา ห้า ครั้งชนะ สาม แพ้ สอง ไม่มีเสมอนะครับ มวยคู่นี้ก็เจอกันมาแล้วนะครับ ไฟนี้เป็นไฟล้างตาและมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันนะครับ ไฟแรกนั้นเพชรศิลาเฉือนชนะคะแนนไปอย่างหวุดหวิดนะครับ เพชรศิลานี่ชนะมานะครับ ไฟนี้กุสตาโวมาขอเอาคืนนะครับ ก็มาดูว่า กุสตาโวจะ ชำระสาสาง ความแค้นได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าแก้มือได้หรือเปล่านะครับ แก้มือได้ก็มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันเลยนะครับ ลำมวยยังสวยงามอยู่นะครับเพชรศิลา นักมวยฝีมือดีนะครับชกมา สิบเอ็ด ครั้งชนะ แปด เลยนะครับเพชรศิลาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ลำมวยกันอยู่นะครับ ความสูงใกล้เคียงกันเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับแต่อายุเนี่ยห่างกันมากเลยนะครับ ยี่สิบสอง ปีกับ สามสิบสอง ปีเลยห่างกัน สิบ ปีเลย เราฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการปีชาจันเจตนะครับวันนี้บอกระวังกระจับ ลบห้ามซ้ำอย่าทำฟาวล์นะครับ มาดูยกที่หนึ่งกันเลย กุตาโว เตะไปก่อนทักทายไปบอไปก่อน เพชรศิลาก็เจาะยางมายังดูเชิงกันอยู่นะเตะเจาะยางกันเบาอยู่ ถีบไปกุตาโว จากเม็กซิโกนะครับเอายับมาเพชรศิลา เพชรโวมันสองไปเออขออภัยนะกุตาโวนะครับ เพชรศิลาก็หมัดฮุบคืน เพชรศิลามันสองน้องหน้าเลย อ่าจากถีบไปอยู่กุตาโวเพชรศิลาเจาะยาง เน้นฐานล่างอยู่เจาะยางขึ้นเหมือนกันโอ้ มีปัญหาเรื่องกระจับนิดนึงไม่มีเป็นไรนะครับชกต่อได้ เพชรศิลายึกอยู่เพชรศิลาเตะเจาะยางไป กุตาโวถีบมา เจาะยางมา เพชรกุตโวมันสองข้างหน้าไปเอามัดขึ้นเหมือนกัน มันมาก็มัดขึ้นเลยนะครับเจาะยางไป เพชรศิลานี่เอาเจาะยางขึ้นเหมือนกันเจาะยางขึ้นนะเพชรศิลาก็เจาะยางมา เน้นฐานล่างกันอยู่นะครับเตะวืดไปเพชรศิลา เจาะยางไปโอ้ เด่นแรงๆแล้วนะครับตอนนี้เจาะยางอีกครั้งหนึ่ง เอากุโตกุโตก็ถีบไว้เลยถีบอีกครั้งหนึ่งเอาเจาะยางโอ้ขาปิวเลยตอนเจาะยางโอ้เน้นฐานล่างเลยเพชรศิลา เริ่มมีอาการหน่อยแล้วครับกุตโวโดนโอ้กุตโตหมัดสองหนึ่งสองข้างหน้าเลย อ่ามันหนึ่งสองข้างหน้าเตะคือไปเพชรศิลาหนึ่งสองครับไปอีกครั้งหนึ่ง กุตโวก็จับไว้อยู่เพชรศิลาเจาะยางโอ้เล่นฐานล่างไปแล้วตอนนี้กุตโวถีบไว้ กุตโวเจาะยางมาเหมือนกัน เพชรศิลาเจาะยางวืดไป เจาะไปเจาะมาเดี๋ยวแฟบเองนะครับเล่นฐานล่างกันอยู่ อ่ากุตโวจับไป อ่าเตะเตะมาแต่ยังไม่อ่าเพชรศิลาเตะไป กุตโวก็ถีบเลย เอาถีบขึ้นเหมือนกันเอาถีบมาถีบขึ้นเลยไม่เสียเปรียบกันนะครับ กุตโวก็จะเข้าไปเพชรศิลายับเจาะยางอีกครั้งหนึ่งกุตโวมันสองข้างหน้า เพชรศิลาก็ต่อยแล้วก็หมุนบนลงไปนะครับ เอากุตโวถีบมา เพชรศิลาว่าไง เจาะยางอีกครั้งโอ้เจาะยางนี่ขาเปียวเลยนะครับ กุตโวยังขยับมาได้อยู่นะครับ อ่าหมัดเข้าหน้าไปเพชรศิลาหมัดนี่เข้าเต็มๆเหมือนกัน ใช้บริการกันมาแล้วโอ้หมัดมืดไปเพชรศิลา เคยชกกันมาแล้วรู้ทางกันดีเอาหมัดไปเตะไปเพชรศิลา กระโดดกับหมัดหุ้มไปเอาหมดยกที่หนึ่งก่อนนะครับ ทีมทีมงานก็แนะนำทางมวยให้อยู่นะครับมวยคนนี้ทันกันอยู่นะครับเคยชกกันมาแล้ว ไฟนี้จึงเป็นไฟล้างตา ว่าตอนยกที่สองเลย ยับมาเตะมากุตาโว พิจารณาจอยางอู้เตะขาปิวเลยนะครับ เอาตอนยางขึ้นเอาพิจารณาก็มันสองมาเหมือนกัน กุตาโวจอยางขึ้นพิจารณามันสองมันสองมาฟันศอกมา เอากอดไว้เอาไม่แทงเข่ากรรมการแยกมา พิจารณาจอยางอีกครั้งหนึ่ง โอ้เตะทีขาปิวเลยเตะมาอีกครั้งพิจารณาโอ้เสียหลักจอยางอีกครั้งหนึ่ง กุตโวยังไม่แสดงการอะไรมากนะครับยัง เตะไปอยู่กันเอาพิจารณาเตะวืดไป ตอนนี้เพชรศิลาเน้นฐานล่างอยู่ครับฟันสองมาเตะวืดอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้กุตโวระวังขาแล้วครับไม่เตะโดนไงเอาเตะจอยางขึ้นเหมือนกัน เตะจอยางมาอีกครั้งหนึ่งกุตโว เพชรศิลาเตะจอยางไป เอาเน้นฐานล่างกันอยู่เดินไปแทงเขามากุตโว เอา ล็อกคอไว้เอากรรมการไม่เห็นแทงเขาก็จับแยกมา ยังเดินเข้าไปอยู่เจาะยางมาเพชรศิลา เจาะยางครั้งหนึ่งโอ้กุตาโวยังไม่แสดงการนะครับแต่ขาปิวนะเตะแต่ละครั้งเอาเจาะยางครั้งหนึ่งเอากุตาโวเริ่มเริ่มศูนย์แล้วกุตาโวเริ่มศูนย์แล้วเดินหาแล้ว เริ่มศูนย์เริ่มโมโหแล้วแต่ยังทำอะไรไม่ได้มากก็เตะเจาะยางขึ้นเหมือนกันทีไปกุตาโวเตะเจาะยางอีกครั้งเตะเจาะยางเอาเพชรศิลาโดนเอาคืนเหมือนกันเพชรศิลาเตะวืดไป เพชรศิลามาสองข้างหน้า เพชรศิลาแทงเขาเข้าไป กุตาโวยังไม่มีอาการอะไรให้เห็นนะครับ เพชรศิลาเตะไป เพชรศิลามาสองข้างหน้า เพชรศิลาหมัดเข้าหน้าโอ้หน้าหงายไปเลย กุตาโวกุตาโวเตะเจาะยางมากันเตะมากันเอาเพชรศิลาหมัดสวนขึ้น เอากอดคอแทงเขา หาจังหวะแทงเอาไม่แทงนี่กรรมการก็แยกมา หวานกลางเวที เอาเชือกเชือกรุดนะครับเชือกรุดเอา ว่ากันไหมเพชรศิลาเจาะยางเลย กุตาโวก็จะมาเพชรศิลาแทงเขาเข้าไป มันทุบหนึ่งสองเข้าไปเพชรศิลา กุตาโวเตะวืดไปเพชรศิลาแทงเขาไปอีกครั้งหนึ่ง เอา อืมหาจังหวะแทงเขากันอยู่สอดมือกันอยู่ เอาหลุดลงมาได้นะครับ กุตาโวก็ค่อยขยับเข้ามาโดนเตะโดนอะไรก็ไม่สนแล้วครับเดินเอาจอยางครั้งหนึ่งเพชรศิลาจอยางเอากุตาโวตจอยางขึ้นเอาแหลก แทงเขาเข้าไป แหลกกันจอยางอยู่เอาเพชรศิลาหมัดวืดไป เดินเข้ามาใหม่เพชรศิลาจอยางวืดอีกครั้งหนึ่ง กุตาโวนี่ระวังขาอยู่นะครับตอนนี้หมดยกที่สองนะครับ เล่นฐานล่างเอาทำให้กุตาโวไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะครับ โดนยกที่สามต่อนะครับ กรรมการบอกลุย มันสองเข้าไปเพชรศิลากุตาโวก็เตะมา เพชรศิลาเตะไป เตะอีกครั้งหนึ่ง เตะอีกครั้งหนึ่งเอากุตาโวเดินเข้าไปเอา โดนศอกเลยเพชรศิลาเตะมากุตาโวเอาเดินลุยแล้วต้องโดนเตะแล้วต้องขึ้นโดนเตะอีกครั้งเอาเตะขึ้นได้เหมือนกันเอาแทงเข้าไปกุตาโว แทงเข้าอีกครั้งหนึ่งเพชรศิลาก็แทงขึ้นเอาแทงระยัดไว้กรรมการแยกมา หวานกลางเวที โอ้เพชรศิลามาทุบไป เพชรศิลาเตะมาทีมากุตาโวเริ่มมาคืนแล้วโดนหลายดอกแล้วโอ้โดนศอกเลยนะครับ กุตาโวศอกเข้ามาศอกมาแล้วกอดไว้กรรมการแยกมา ไม่ได้แทงเข่ากันชัดเจนดีนะครับติดเชือก กุตาโวเดินลุยเข้ามากุตาโวหมัดทุบมาเตะมาเตะวืดไปเพชรศิลาเตะขึ้นมันสองเข้าไปมันสองเข้าไปเตะไว้เอามันสองไป กุตาโวเตะไว้เหมือนกัน กุตาโวเตะวืดไป เพชรศิลามันสองข้างหน้า เตะมากุตโตมันสองข้างหน้าขึ้นเหมือนกันหมัดเข้าลำตัวเพชรศิลากอดไว้ ดันไว้อยู่ดันไว้อยู่ แทงเขาได้ไม่แทงไม่ได้กรรมการก็แยกมา หวานกลางเวที ฟันศอกไปมันสองไปเพชรศิลาเพชรศิลาเจาะยางมันก็รวกอดเขาได้เอา อาจจะว่าแทงเขาอยู่ แทงเขาเข้าไปกุตโบ เพชรศิลาก็แทงขึ้นแทงเขาขึ้นเหมือนกัน อ้าวต่างคนต่างแทง โอ้แทงไม่ชัดเจนเลยนะครับเริ่มขาอ่อนแล้วกรรมการแยกมา หวานกลางเวทีกุตโบเดินเพชรศิลาเตะวืดไปกุตโบเตะเจาะยางขึ้นเหมือนกัน เพชรศิลามันสองข้างหน้า มันสองข้างหน้าครั้งหนึ่งมันสองข้างหน้าไป เอาดันหน้าไว้ดันหน้าไว้โอ้ไม่แทงเขาดันหน้าความลงมาแต่ไม่ได้แทงเขาอะไรนะครับกรรมการแยกมา โอ้ถ้าเป็นมวยไทยโดนแทงเขาแล้วเพชรศิลาเตะมา กุตโบเจ้าก็ไปมันสองข้างหน้ามันสองเตะไปโอ้จับเขาได้ทิ้งลงไปเลย โอ้ล้มลงไปกุตโบลุกขึ้นมาไหม เพชรศิลาเตะไป เตะเจ้ายางวืดไปโอ้ดูเหมือนเพชรศิลาเริ่มมีอาการอ่อนแรงนะครับตอนนี้ ต่อยเขาไม่ลงเลยตัวเองจะหมดแรงนะครับ ดันหน้าไว้กรรมการแยกมาหัวนอกเชือกไปทั้งคู่เลย กรรมการแยกมา กุตโบเดินมาเพชรศิลาเตะมา เพชรศิลาจอยางโอ้ล้มลงไปเลยไม่มีอะไรลุกขึ้นมาใหม่กุตโบโมโหแล้วเดินใส่เลยทุน จะแทงเขายังแทงไม่ได้นะครับ กุตโบทีไว้ อ้าวหมดยกที่สามไปนะครับ ว่าต่อกันในยกที่สี่เลยนะครับดูเหมือนเพชรศิลานี้จะเริ่ม ออกการเหนื่อยแล้วนะครับต่อยเขาไม่ลงเลยตัวเองเหนื่อยแทนเลย พอกุตโบโดนยังไงก็ไม่มีอาการอะไรนะครับ อ้าวลุยต่อยกที่สี่ เพชรศิลามันสองไปกุตโบแทงเขาไปแทงเพชรศิลาก็แทงขึ้นมากันเนาะดันเขาเชือกหมุนลงมา เบี่ยงเข้าไป ต่างคนต่างแทงนะครับ ยัดไว้อยู่แทงเขากันไว้อยู่โอ้กุตโบฟันศอกเลย กดเพชรศิลาเจาะยางไปมัดฮุกเข้าไป อ้าว ศอกว่าอ้าวแลกหมัดเลยตอนนี้โอ้เพชรศิลานี่ขาอ่อนไปแล้วตอนนี้เอาโดนหมัดของคุณตาโวเลยเพชรศิลาหมัดขึ้นมากัน ล็อกคอไว้ดันไว้อยู่อ๋อไม่แทงเขากรรมการแยกมา กุตโวเดินบุกอย่างเดิมเพชรศิลาเตะไป เตะอีกครั้งหนึ่ง กุตโวมันทั้งสองข้างหน้าเลย เพชรศิลาหมัดสวนมาเหมือนกัน ศอกมาก็ต้องหมัดคืนเหมือนกัน เดินไปทีไปโอ้หมัดสองข้างหน้าไปเพชรศิลาหน้าหงายไปเลยเอาเพชรศิลาหมัดขึ้นเหมือนกันเอาหาจังหวะแทงเขาอยู่เอาดันหน้าลงไม่แทงเขากรรมการแย่งมา โอ้ถ้าเป็นมวยไทยโดนแทงเขาเสียหน้าเลยกดหน้าลงอย่างนี้ เอามันสองไปเพชรศิลา ตอนนี้ขาอ่อนเต็มทีแล้วนะเพชรศิลา แรงหมัดแทบจะไม่มีแล้วเอาหมัดทุ่มมาอยู่ เดินกระเพกกระเพกไปแล้ว อ่อนแรงไปแล้วนะครับตอนนี้ ก็จะว่าเตะไว้ เพชรศิลาที่ไว้อ๋อก็จะว่าไล่บวกเข้าไปนะครับ กอดคอไว้ต่างคนต่างป้อแป้อยู่เหมือนกัน โอ้แต่หัวจิตหัวใจได้อยู่นะเพชรศิลา หัวจิตหัวใจได้อยู่แต่แรงยังไม่มีแล้วโอ้หมัดสวนมาอยู่เหมือนกัน จ่อยางมา ก็จะโลดแทงเขาเข้าไป กอดเขาได้ ทำไงดันไป ไม่แทงเขากรรมการก็แยกมา กดตัวเดินไปเพชรศิลาศอกมา เพชรศิลาหมัดเข้าตัวโอ้โดนหมัดของกุตโตเข้าหน้าไป ล็อกคอกันอยู่ กอดไว้ดันเขาเชือกไปกรรมการแยกมา โอ้กุตโตหมัดสองข้างหน้าหมัดสองข้างหน้า เพชรศิลาต้องหมุนลงไปเลย โดนหมัดชุดนี้ เอากอดได้ครั้งหนึ่งกอดแล้วก็ไม่แทงเขากรรมการก็แยกมา ปอแป้ไปทั้งคู่นะครับแต่ดูเหมือนเพชรศิลานี่ระบบหายใจจะไม่ดีแล้วเท่าไหร่แล้วโอ้มันสองข้างหน้าไปเลยกุตาโบ อภิศิลาต้องกอดไว้เลยนะครับ แทงเข่ากันปอกแปกไปกรรมการก็แยกมา วานกลางเวที กุตาโบเดินมาเพชรศิลาเตะไป กอดคอแทงเข่ากันโย กรรมการแยกมา มาว่าตอนยกที่สุดท้ายยกที่ห้านะครับหมดที่สี่ไปแล้ว มาว่าตอนยกที่ห้านะครับ มาดูว่าเพชรศิลาจะรอดไหมยกนี้ กุตโบเริ่มบุกหนักแล้ว เอา แทงเข่ากันเยอะนะครับ กรรมการแยกมา แทงเข่าไม่ชัดเจนดี เพชรศิลามันสองมา เอาแทงเขามาแทงเขามากุตโบก็แทงขึ้นเหมือนกัน เบี่ยงลงมาแทงเขาเข้าไปเลยฟันศอกไปเอาโดนหมัดชุดใหญ่เลยตอนนี้ เพชรศิลายังไม่เป็นไรก็ยังวนไปเอาโดนถีบอีกครั้งหนึ่ง เพชรศิลาแทงเขามา จะตัดล่างไปแล้วก็ตัวมันสองข้างหน้า กรรมการแยกมาโอ้กอดกันนัวเนียกันเหลือเกินนะครับแต่ไม่แทงเขาปอแปรไว้ทั้งคู่แล้ว เพชรศิลาแทงเขาเข้าไป อ้าว ไม่แทงเขาชัดเจนดีกรรมการก็แยกมาติดเชือกแล้ว กอดกันอีกครั้งหนึ่งเอาเพชรศิลาก็แทงเขาเข้าไปอยู่นะครับ เอาพุทธวงศ์หมัดถึงสองเข้ามา เอากอดกันหมุนไปหมุนมากรรมการก็แยกมา วานกลางเวที เพชรศิลาเตะไปพุทธวงศ์หมัดสองข้างหน้าเพชรศิลาเตะมา หมัดมาเอาพุทธวงศ์หมัดสองข้างหน้าพุทธวงศ์หมัดเข้าไปเอา เอาดันคอลงโอ้ ออกนอกเชือกไปกรรมการแยกมา ยังสู้อยู่นะครับเพชรศิลาถึง อ่อนแล้วอมที่หน้ามันสองเข้าไป ขอโทษแทงเข้าไป โอ้หัวออกนอกเชือกไปทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งกรรมการต้องแยกมา อ่อนแรงปอแปรกันไปทั้งคู่แล้วนะครับ เอาเพชรศิลาแทงเข้าไปแทงเข้าไปแทงเขาเข้าไป กรรมการแยกมา เพชรศิลาเจาะยางมาพุทธมันสองข้างหน้า เอา หมัดไปแล้วกอดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้หมดแรงไปทั้งคู่แล้วตอนนี้ เพชรศิลาหมัดไป แทงเข้ามา กุตโวทำไงกุตโวดันไปฟันศอกไว้กรรมการแยกมาอีก อ่อนแรงปอแปะไปทั้งคู่แล้วครับมวยหมดแรงแล้วเพชรศิลาเตะมามันมา โดนหมัดของเพชรโอ้กุตโวกับหมัดสองเข้าไปเหมือนกันเอาเวียงออกไปเลย เอาแทงเขาก็ไม่ครั้งเพชรศิลากอดไว้กรรมการแยกมา กอดทีนี้ไม่แทงเขาเลยนะครับ เพราะอ่อนแรงไปทั้งคู่แล้ว ต่างคนต่างมั่นใจแล้วตอนนี้อยู่ในปลายยกแล้ว อภิสราเตะมา กุตโวถีบไว้กุตโวจะยิงหมัดโดนพิศลากอดไว้นะครับเอา กอดคอระดันหน้าไว้เสียไม่แทงเขากรรมการแจ้งเอาหมดยกสุดท้ายนะครับ หมดยกแล้วก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ มาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือคว้าเข็มขัดแชมป์ไปในวันนี้นะครับระหว่างเพชรศิลาโยธินมวยไทยยิมกับกุตตาโวเฟอร์นันเดสจากเม็กซิโกนะครับ ก็กรรมการก็รวบรวมคะแนนอยู่นะครับ ฝีมือดีแต่ไม่มีแรงนะครับเพชรศิลาวันนี้ก็เป็นนั้นว่า กุตตาโวเฟอร์นันเดสจากเม็กซิโกชนะคะแนนไปด้วยคะแนน สี่สิบเก้าต่อสี่สิบเจ็ด นะครับไม่เอกฉันท์นะครับคว้าเข็มขัดแชมป์ไปเลยนะครับกุตตาโวเฟอร์นันเดสจากเม็กซิโกก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้เพชรศิลานะครับ